ปัจจุบันนะครับภัยจาก สิ่งเสพติดในสถานศึกษาเนี่ยโดยทั่วไป ก็จะค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเพราะว่าการเข้าถึง สิ่งเสพติดโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับนักเรียนสามารถเข้าถึงได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของการใช้มือถือนะครับซึ่งจะเข้ามาในส่วนของมือถือเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับสิ่งที่พบนะครับปัจจุบันก็คือพอนักเรียนมีมือถือ การเข้าถึงสื่ออินเทอร์เน็ตหรือการสั่งซื้อออนไลน์นะครับเป็นเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้ผู้เรียน หรือนักเรียนโรงเรียน โรงเรียนท่าชัยวิทยาเนี่ยเรา เราป้องกันยากนะครับเพราะว่าการ การโฆษณาหรือการ การที่เขาจะเข้าเข้าไปสั่งซื้อนะครับเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยในชุมชนเราจะไม่ได้มีขายโดยโดยปกติแต่ว่า ด้วยโลกของอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกโซเชียลเนี่ยนะครับการเข้าถึงมันง่ายขึ้นแล้วก็ ราคาก็ไม่แพงเท่าที่ทราบนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยโรงเรียนท่าชัยวิทยาเราก็มีพบบ้างนะครับหนึ่งถึงสองรายในในในที่ผ่านมาในระยะเวลาที่ หนึ่งปีหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับก็ ก็มีการตรวจยึดนะครับแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ก็เน้นย้ำคณะครูนะครับแล้วก็ กับผู้ปกครองก็คือ เราต้องตามให้ทันเพราะว่า บางท่านก็ไม่รู้จักนะครับว่าลักษณะของบุหรี่ไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเรื่องของการการศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจแล้วก็การป้องกันการเข้าถึงของของนักเรียนนะครับเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับแล้วก็การให้ความรู้นี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ กิจกรรมที่เราใช้ในการ ป้องกันนะครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของกิจกรรม To be Number One นะครับซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยก็เป็นหนึ่ง ในศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นหรือกิจกรรมชมรม To be Number One ของอำเภอศรีสัชนาลัย นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็มีบทบาทสำคัญในการที่จะนำนักเรียน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ รู้เท่าทันหรือการทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะครับทำให้นักเรียน แสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องนอกจากการการจะไปสูบบุหรี่หรือสูบบุหรี่ไฟฟ้าที่ ที่เป็นการแสดงความเท่ในแบบที่ผิดๆนะครับเราก็ส่งเสริมในกิจกรรม To be Number One นะครับเพื่อที่นักเรียนจะได้แสดงออกที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเด่นของโรงเรียนท่าชัยวิทยาครับ ผลนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังยอมรับว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเท่าที่เท่าที่ผ่านมาคืออาจจะเจอบ้างเป็นเป็นบางรายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือตอนนี้เรามีการดูแลอย่างใกล้ชิดมีกิจกรรมก็ทำให้นักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ ก็เป็นเด็กที่เรียนที่ทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ไม่พบการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในในสถานศึกษาณ ณปัจจุบันนะครับ ส่วนบุหรี่ก็มีบ้างครับตามภาษาก็คือ เรามีการป้องกันแล้วก็มีการกวดขันนะครับจากครูที่ปรึกษาครูฝ่ายปกครองนะครับทำให้นักเรียน จะนำ สิ่งเสพติดหรือการสูบบุหรี่ในโรงเรียนก็หมดไปนะครับก็เป็นกิจกรรม ที่ผลจากการจัดกิจกรรมของโรงเรียนครับ ในส่วนของวิธีการป้องกันนะครับเกี่ยวกับการสูบบุหรี่หรือการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในในสถานศึกษานะครับ สิ่งหนึ่งเลยก็คงต้องอาจจะต้องสร้างความตระหนักเกี่ยวกับโทษนะครับแล้วก็ภัยจากการสูบบุหรี่นะครับซึ่ง ตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่าเด็ก วัย มัธยมศึกษานะครับก็เป็นช่วงของวัยรุ่นนะครับฉะนั้นการสร้างความรู้ความเข้าใจในอันตรายจากการสูบบุหรี่โดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือเรื่องของการ ลดการเข้าถึงนะครับหรือทำให้การเข้าถึงของ ของนักเรียน กับการซื้อบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยทำให้ยากขึ้นนะครับเราต้องต้องมีมาตรการนะครับในส่วนของตรงนี้อาจจะต้อง มีภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการสอดส่องเกี่ยวกับการจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะช่องทางของอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างที่สามก็คือเรื่องของการกำหนดบทลงโทษอย่างจริงจังนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทราบก็คือ มีการซื้อขายกันโดยเปิดเผยนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ได้มีการ ดำเนินคดีนะครับกับผู้ซื้อหรือผู้ขายนะครับซึ่งตรงตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายแล้วก็อยากฝากให้หน่วยงานนะครับที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องนะครับช่วยกำชับหรือดูแลครับ